สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทย บ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจที่คนไทยควรฮู้เจ้า
ปะกันเป็นประจำนะครับในวันและเวลาเดียวกันนี่ทางดิจิทัลทีวีหมายเลข สิบเอ็ด ครับปะเฮาสองคนอย่างอีแน่นอนครับข่าวดีจากรัฐบาลถึงสาวกระทรวงที่จะได้มาอู้จ๋ามานำเสนอกันครับวันนี้ทางกระทรวงพลังงานกระทรวงพลังงานคุณนัสนันเปิ้นฝากถึงร้านตีขายก๊าซหุงต้ม
เจ้า อืม
เปิ้นมีมาตรการออกมาแล้วนะว่าจะต้องมีระเบียบมีกฎหมายอะไรอย่างพ้องครับเพื่อเป็นความปลอดภัยของร้านเองความปลอดภัยของชุมชนใกล้เคียง
เจ้า อืม เจ้า
ว่าว่าถ้ามันเกิดอะไรอย่างขึ้นมาเราจะต้องมีมาตรการอย่างไรกันพ้องอันนี้ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากถึงผู้ประกอบการที่ขายแก๊สหุงต้มตัวครับ
อืม เจ้า แล้วก็นโยบายเรื่องของโรค เอ็น ซี ดีเจ้าที่ตอนนี้รัฐบาลได้เดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อลดอ้วนให้กับพี่น้องประชาชนเจ้า
ครับ เหมือนกันกับเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับรัฐบาลก็ได้เดินหน้าเหมือนกันนะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับล่าสุดเป็นออกมาเป็นห้ามาตรการปราบอาชญากรรมข้ามชาติเรื่องของการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับตอนนี้ห้ามาตรการทั้งหมดนี่นะครับอย่างแรกเลยครับก็จะเป็นเรื่องของทางด้านความมั่นคงครับรัฐบาลก็จะได้เข้มงวดการเข้าออกจุดผ่านแดนตึงหมดเจ็ดจังหวัดด้วยกันนะครับห้ามอะอย่างพ่องห้ามรถยนต์บุคคลภายนอกเข้าออกยกเว้นกรณีจำเป็นนะครับเฉพาะนักเรียนนักศึกษาคนป่วยแล้วก็คนตีต้องไปซื้อของอุปโภคบริโภคตีจำเป็นเต้าอั้นครับห้ามพึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเล่นพนันในพื้นที่ชายแดนเข้มงวดด้วยการเดินทางเครื่องบินอันไปยังฝั่งกัมพูชานะครับเพื่อเล่นการพนันแห่มตัวยนอกจากนั้นคุณผู้ชมครับเรื่องของห้ามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็ต้องตรวจสอบบัญชีม้าเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ตไปยังหน่วยงานทางทหารและความมั่นคงของรัฐของรัฐบาลกัมพูชาตึงหมดเลยครับแล้วก็จะมีการร่วมกับปปงคว่ำบาตรผู้ที่มีเป็นอาชญากรรมข้ามชาติตีปะว่ามีเรื่องฟอกเงินและยึดอายัดทรัพย์ตีโยกย้ายไปต่างประเทศแห่งตัว
ด้านเศรษฐกิจและการส่งออกเจ้าจะมีการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันสินค้าผ่านแดนระงับส่งสินค้าที่เกื้อหนุนกิจกรรมอาชญากรรมข้ามชาติ นอกจากนี้ต่างพาณิชย์ก็ยังมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรและ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบ ส่วนเรื่องยาเสพติดเจ้าจะใช้เทคโนโลยีในการสกัดกั้นการลักลอบตามแนวชายแดนร่วมมือกับทางสหรัฐอเมริกาใช้อุปกรณ์สืบค้นแบบทันสมัยและควบคุมสารตั้งต้นการผลิตยาเสพติดอย่างเข้มงวดเจ้า และด้านการต่างประเทศจะผลักดันให้ไทยได้เป็นศูนย์กลาง ปราบอาชญากรรมระดับภูมิภาค กดดันกัมพูชาให้แก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง รวมไปถึงประสานงานกับทาง ยู เอ็น สหรัฐอเมริกา จีน และเครือข่ายข่าวกรองโลกในการติดตามทักษิณทรัพย์สินต่อยเจ้า ซึ่งเป้าหมายเร่งด่วนใน สาม เดือน ก็คือลดสถิติการแจ้งความ ยึดทรัพย์สินแก๊งอาชญากรรม และดำเนินคดีกับแก๊งข้ามชาติได้อย่างเป็นรูปธรรมเจ้า
อันนี้เป็นห้ามาตรการในด้านต่างๆคุณผู้ชมครับที่เป็นการแก้ไขปัญหาและก็ปราบปรามอาชญากรรมตามไซเบอร์ก็ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
แม่น เจ้า ส่วนเรื่องของโรค เอ็น ซี ดี อย่างที่บอกไปตะกี้ตอนนี้รัฐบาลเปิ้นว่าเปิ้นจะเดินหน้าลดอ้วนให้กับคนไทย
ครับ
ก็คือลดอ้วนและลดโรคบ่ติดต่อเจ้า เพื่อลดการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากโรคนี้ โดยตั้งเป้าหมายให้เหลือแค่ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้เจ้า พร้อมกับผลักดันร่างพระราชบัญญัติโรคบ่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อที่จะคุ้มครองสุขภาพของประชาชนโดยพบประชาชนที่บริโภคแอลกอฮอล์โซเดียม บุหรี่ลดลง แต่โรคความดันเบาหวานอ้วนก็ยังคงมีเพราะกิจกรรมยังบ่เพียงพอเจ้า
โรค เอ็น ซี ดี นะครับสาเหตุก็มาจากปัจจัยเสี่ยงด้านพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมและระบบเผาผลาญของร่างกายครับย่าให้เกิดการเจ็บป่วยจนทุพพลภาพส่งผลต่ออาการยะการนะครับกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอย่างหนักเลยครับซึ่งบัดเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมคนไทยนะเสียชีวิตจากโรค เอ็น ซี ดี ปีละกว่า สี่แสน รายก็ว่าตกวันละกว่าปันรายด้วยกันคุณนัสนัน
เจ้า
หนึ่งวันเขาจะต้องมีผู้เสียชีวิต หนึ่งพัน รายตีมาจากการป่วยเป็น
อืม
เอ็น ซี ดี อ่ะ
เจ้า น่าตกใจเหมือนกันเนาะ
โอ้ตัวเลขมันน่าขนาดนี้เลยกาอีนะครับ
อืม แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตทั้งหมดตัวน่ากลัวขนาดนะเจ้า
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าผลักดันกันอย่างเข้มข้นแล้วสำหรับ เอ็น ซี ดี เนาะ ไขมันความดันเบาหวาน
เบาหวานอย่างนี้ครับถ้าถ้าได้เป็นสองโรคนี่อย่างที่คุณหมอบอกว่ามันเหมือนกับเปิดประตูบ้านต้อนรับโรคอื่นๆเข้ามาในร่างกายเฮาแหมเนี่ยครับ
อืม แม่น เจ้า ความดันเหมือนจะเป็นโรคเล็กๆแต่นำไปสู่การเสียชีวิตหลายคนขนาดนะเจ้า
ครับ วันนี้เรามาย้ำกันทำกรรมคุณผู้ชมครับโครงการเที่ยวคนละครึ่งเริ่มลงทะเบียนแล้วตอนนี้นะครับขั้นตอนมีอันอย่างกันพ้องคุณผู้ชมครับอย่างแรกเลยนะครับก็สามารถลงทะเบียนฮับซิทนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand เว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชนเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าน้องๆก็ถามมาเหมือนกันถ้าน้องอายุบ่ถึงเตื้อต้องต้องใจซิทของพ่อแม่ไว้ก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าเปิ้นจำกัดว่าอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับสนับสนุนอะอย่างพ่องลดกาติภาคครับรัฐบาลเปิ่นก็จะมีลดกาติภาคสูงสุด
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาติภาคต่อห้องต่อคืนแต่บ่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืนครับถ้าแอลวันธรรมดาปากันไปแอลวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับรัฐก็จะสนับสนุน
เจ้า
ห้าส สิบเปอร์เซ็นต์ ของกาตีพักแต่บ่เกิน สามพัน บาท ถ้าไปวันหยุดเหรอ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วครับ ก็สนับสนุนในอัตราร้อยละ สี่สิบ ของราคาสุทธิก็บ่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืนเหมือนกันครับ
เจ้าโดยจำกัดสิทธิ์คนละบ่เกิน ห้า ห้องหรือ ห้า คืน โดยเมืองหลัก สาม สิทธิ์และเมืองน่าเที่ยว สอง สิทธิ์เจ้า เมื่อจองที่พักแล้วจะบ่สามารถยกเลิกได้เนอะแต่สามารถเลื่อนวันเข้าพักได้เจ้า แต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนดตัวย นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนส่วนลดค่าอาหารค่าสถานที่ท่องเที่ยว โดยรัฐจะสนับสนุนคูปองอาหารท่องเที่ยว มูลค่า ห้าร้อย บาทต่อห้องต่อคืนให้กับประชาชนเมื่อเช็คอินที่พักสำเร็จ และจะได้รับคูปองอาหารท่องเที่ยววันละ หนึ่ง เตื้อ โดยคูปองจะหมดอายุเวลา ห้า ทุ่มของวันเช็คเอาท์เจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับสำหรับ
โดยเจ้า อืม
คูปองอาหารนี่ก็ยังตีบอกนะครับว่าออกกันคนละเกิงเฮาออกเกิงหนึ่งเฮาสมมติกินเสี่ยงปันหนึ่ง
แม่น เจ้า
คูปองตัวเนี้ยเฮาออกเกิงเดียวห้าร้อยแหมเหลือรัฐบาลจ่ายฮือตีภาคเหมือนกันครับ
อืม เจ้า
สมมติคืนละปันสอง
อืม
เฮาก็ออกแค่เกิงเดียวก็คือหกร้อยบาทตีเหลือรัฐเป็นคนจ่ายฮือแต่อันนี้คือ
เนาะ หกร้อย
แอล วันธรรมดา แต่ถ้าแอล
แม่น
วันเสาร์ติดแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิ้นก็จะจ่วย
เจ้า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือก็ประหยัดไปได้นักขนาดเหมือนกันนะเจ้า
ครับ แม่นครับ แต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยเปิ้นบอกว่าเขาจะได้กันประมาณอันห้า ห้าซิทมันก็ครับเป็นเป็นตีภาคเอ่อเป็นแอลเมืองลักสามซิทแล้วก็แอลเมืองน่าเที่ยวสองซิท
ห้าสิบ อืม สองสิทธิ์
เมืองเมืองลักก็อ่ะอย่างเจียงใหม่บ้านเฮา
เจ้า
เมืองน่าเที่ยวอ่ะละปูนลำปางอย่างเงี้ยครับที่เป็นเมืองน่าเที่ยว
แม่น อืม
ก็สามารถนะครับใจซิทได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเที่ยวไทยคนละครึ่ง
อืม เจ้า คว้าสิทธิ์กันมาให้ได้เนอะ
แม่นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวย่างกันก่อนครับยังตีเอกบอกไว้นะครับว่าตอนนี้ร้านตีขายแก๊สหุงต้มนะครับตีแก๊สมดเขาโทรหาเปิ่นมาเปลี่ยนเนี่ยตอนนี้มันจะมีแบบมีระเบียบมีกฎหมายอย่างออกมาโดยทางกระทรวงพลังงานเปิ่นก็จะควบคุมด้านนี้ตัวเหมือนกันนะครับเงื่อนไขดังกล่าวจะเป็นจะได้กันพ่องติดตามช่วงหน้าข่าวดีประเทศไทยครับ
เจ้า
เชียงใหม่ เมืองปลอดภัยที่สุดในอาเซียน หนึ่งในสิบเมืองน่าเที่ยวที่สุดในโลก สองพันยี่สิบห้า อันดับ ห้า World Best Awards สองพันยี่สิบสี่ และอันดับที่ ยี่สิบแปด เมืองที่ดีที่สุดในโลก สองพันยี่สิบห้า เมืองท่องเที่ยวระดับโลกด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ วัฒนธรรมประเพณี ท่องเที่ยวได้ทุกเดือน เราพร้อมอำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวทุกคน ด้วยความอบอุ่นและประทับใจทุกครั้งเมื่อได้มาเยือน เที่ยวเมืองไทยสบายใจ สะดวกปลอดภัยได้มาตรฐาน
ก้ายก้ายก้ายตึงวันนี่นะ เมื่อใดจะได้งานสบายอย่างเปิ้นพ่องเนี่ย
นี่หยังนี่อีมันบ่สบายกะพี่หนีมันเนี่ยมันเนี่ยพอเนี่ย เปิ้นลงเพจเนี่ยเปิ้นรับสมัครคนเข้าหุ้นไปเปิ้นเนี่ย แล้วเปิ้นจะฮื้อรายวันตัวเนี่ยรายวันดีตัวนะ
เออ เออ
สองคนนี้เนี่ยอย่างกัน
น่าสนใจ
แน่เนี่ย
เนี่ย
นะเนี่ย
หันก็
โอ้นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กำลังมาพอเพจเนี่ยไอ้
โอ้
เปิ้นให้ซื้อหุ้นมีค่าตอบแทนนักขนาดเลย
เนี่ย
อันเนี้ยนะมิจฉาชีพแน่นอนแกเดี๋ยวจะสอนวิธีการเช็ค
อ๋อมีอย่างอันตัวเอง
ว่าเพจไหนแท้เพจไหนปลอม ถ้าวิธีสังเกตเพจปลอมหูเอาไว้บ่หลงกลมิจฉาชีพ หนึ่ง ได้รับการยืนยันมีเครื่องหมายรับรองตัวตน สอง ดูรายละเอียดของเพจ เช่น วันที่สร้างเพจ สาม ระวังโดนหลอกยอดคนถูกใจ สี่ ชื่อเพจสะกดถูกต้องหรือไม่ ห้า ยู อาร์ แอล ของเพจเป็นคำแปลกบ่มีความหมาย นั่นก็เข้าข่ายหลอกลวงทุกข้อเลย
เออเกียบไปแล้วเนี่ยเกียบโดนมิจฉาชีพหลอกตายละเนี่ยเออ
นะ ปอไป ขายของเหมือนเดิมแยกย้ายกันไป
เออบ่ได้สักกำ
เช็คและตรวจสอบข้อมูลก่อนเชื่อ เลือกรับสื่อที่มีคุณค่าน่าเชื่อถือ
ทำกันต่อคุณผู้ชมครับข่าวดีประเทศไทยดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดครับพูดถึงเรื่องของร้านค้าทั่วๆไปนะครับที่จำหน่ายก๊าซหุงต้ม
เจ้า
เนี่ยกับข้าวอยู่แก๊สมดอะไรอย่างนะครับแล้วก็โทรให้เปิ่นมาส่งอะไรอย่างก็แล้วแต่เนี่ยครับแต่ตอนนี้กระทรวงพลังงานเปิ่นมีระเบียบมีกฎหมายออกมาเพิ่มเติมเหมือนกันครับสำหรับเรื่องนี้นะครับรายละเอียดจะเป็นจะได้เดี๋ยวเราไปพอกันคลิปนี้เลยครับ
อืม
การประกอบกิจการร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้ม ตามกฎหมายควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิง แบ่งออกเป็นกี่ลักษณะ พิจารณาอย่างไร
กิจการร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มเนี่ยครับถือเป็นกิจการควบคุมนะครับที่จะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยร้านจำหน่ายเนี่ยแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ตามปริมาณการจัดเก็บก๊าซหุงต้มไว้ที่ร้านนะครับลักษณะที่หนึ่งเนี่ยครับหากมีปริมาณการเก็บ ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรแต่ไม่เกินห้าร้อยลิตรนะครับอันนี้จะต้องแจ้งประกอบกิจการนะครับซึ่งในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถแจ้งได้ที่กรมธุรกิจพลังงานจังหวัดอื่นที่นอกเหนือจากเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถแจ้งได้ที่สำนักงานพลังงานจังหวัดนะครับลักษณะที่สองเนี่ยครับหากมีปริมาณการเก็บเกินห้าร้อยลิตรนะครับอันนี้จะต้องขอรับใบอนุญาตก่อนที่จะประกอบกิจการนะครับในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถขอรับใบอนุญาตได้ที่กรมธุรกิจพลังงานนะครับและในส่วนของเขตจังหวัดอื่นนอกจากเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถยื่นคำขอรับใบอนุญาตได้ที่สำนักงานพลังงานจังหวัดนะครับ
ลักษณะของร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มที่มีมาตรฐานเป็นอย่างไร
สำหรับร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มเนี่ยครับที่ได้มาตรฐานเนี่ยจะต้องตั้งอยู่ในอาคารที่สร้างด้วยวัสดุถาวรและก็ทนไฟนะครับ ในกรณีที่ร้านจำหน่ายเนี่ยตั้งอยู่ในตึกแถวนะครับอันนี้จะต้องได้รับความยินยอมจากตึกแถวข้างเคียงนะครับที่มีผนังร่วมกันก่อนสำหรับบริเวณที่เก็บถังแก๊สเนี่ยครับอันนี้จะต้องตั้งอยู่ที่ระดับพื้นชั้นล่างอาคารซึ่งจะต้องเป็นพื้นคอนกรีตเรียบสำหรับผนังและฝ้าเพดานเนี่ยครับต้องทำด้วยวัสดุที่ทนไฟบริเวณที่เก็บถังก๊าซเนี่ยต้องตั้งให้ห่างจากบริเวณบันไดนะครับหรือว่าประตูทางเข้าออกเนี่ยครับไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรต้องจัดให้มีประตูเข้าออกเนี่ยครับกว้างไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตร
ระบบความปลอดภัยภายในร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มต้องมีอะไรบ้าง
ก็ต้องมีถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งนะครับขนาดไม่น้อยกว่า หกจุดแปด กิโลกรัมไม่น้อยกว่าหนึ่งเครื่องต่อปริมาณการเก็บก๊าซเนี่ยทุกๆ หนึ่งพันสองร้อย ลิตรต้องติดตั้งระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยแบบหัวกระจายน้ำดับเพลิงจะต้องติดตั้งเครื่องส่งเสียงดังนะครับเมื่อมีก๊าซหุงต้มรั่วอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเป็นชนิดที่ได้รับการ ยอมรับให้ใช้ในบริเวณอันตรายได้นะครับ
พนักงานที่ปฏิบัติงานในร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มต้องมีคุณสมบัติอย่างไรและต้องดำเนินการเพื่อความปลอดภัยอย่างไร
พนักงานต้องผ่านการอบรมก็ต้องมีบัตรประจำตัวผู้ปฏิบัติงานต้องจัดทำประกันภัยนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการประกอบกิจการ
การดำเนินกิจการอย่างถูกต้องตามมาตรฐานส่งผลดีต่อร้านจำหน่ายก๊าซอย่างไร
การดำเนินกิจการให้ถูกต้องตามมาตรฐานเนี่ยครับไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุแต่ยังสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับลูกค้าและก็ชุมชนและก็อย่าลืมนะครับการดูแลร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มเนี่ยให้ปลอดภัยเนี่ยก็คือการดูแลธุรกิจและชีวิตของทุกคน
อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับสำหรับร้านตีต้องจำหน่ายก๊าซหุงต้มนะครับอย่างที่เราฮู้กันว่าพลังงานจังหวัดเปิ้นก็จะแจ้งเลาะโดยเฉพาะร้านไหนตีอาจจะเป็นร้านขายของชำขนาดใหญ่แล้วมีบริการปั๊มหลอด
เจ้า แม่น
นั่นหมายความว่าสองสิ่งนี้อยู่ใกล้กันไปได้เลยครับต้องอยู่ห่างกันตามระยะที่เปิ้นกำหนดไว้แล้วช่วงยี่เป็งอ่ะเฮามักจะมีการขายบัตรทบอะไรอย่างต่างๆ
อืม เจ้า อืม แม่น
อันเนี้ยก็ต้องจัดตั้งไว้ให้ห่าง
นั่นนะ
ตามระยะทางที่เปิ้นกำหนดไว้ตัวเหมือนกันรวมไปถึงว่าจุดตรงตีเอาแก๊สหุงต้มตั้งฮะเนี่ยถังดับเพลิง
เจ้า อืม
อยู่ใกล้ที่สุดแล้วต้องเพียงพอต่อการดับตีเวลามันเกิดเหตุได้อันนี้มันจะเป็นเงื่อนไขปีกย่อยเนาะสำหรับเรื่องของร้านค้าทั่วๆไปตามชุมชนตามหมู่บ้านต่างๆจะได้ก็ตามคุณผู้ชมครับตอนนี้พลังงานจังหวัดเปิ่นก็จะลงพื้นที่ละเปิ่นจะไปให้คำแนะนำแล้วก็ไปตรวจสอบว่าอย่างร้านของคุณนัสนานมีเจอีแล้วเนี่ยอย่างทูกอถ้าบัตทูก็คือต้องไปปรับแก้ไขตามตามความปลอดภัย
เจ้า อืม เจ้า แม่น อืม เจ้า แม่น
ของร้านค้าของชุมชนตัวเหมือนกัน
อืมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของทางร้านเอง
ครับ
และก็ของชุมชนตัวยนะเจ้า
ครับ ไปพอมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ตอนนี้เปิ้นเห็นชอบแผนพัฒนาสุขภาพจิตแห่งชาตินะครับ ซึ่งการดูแลสุขภาพจิตของคนทุกช่วงวัย เพื่อตอบรับความเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับ รวมไปถึงมาตรการอื่นๆด้วยเหมือนกันเปิ้นมีตึงหมด สี่ ข้อครับ รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นจะใดนะครับ ไปพอคลิปนี้กับคุณหทัยชนกสมมิตรได้เลยครับ
ทุกท่านคะถ้าพูดถึงเรื่องของสภาพจิตใจ เชื่อว่าหลาย ๆ คนให้ความสำคัญมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความเครียดค่ะ ซึ่งก็เกิดขึ้นมาได้จากหลากหลายปัจจัย ทั้งเครียดเรื่องของงาน เรื่องของการเรียน เรื่องของความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็อาจจะทำให้เราเครียดได้ ยิ่งถ้าสะสมหนักขึ้นเรื่อย ๆ ก็อาจจะมีผลต่อสภาพจิตใจของเรา เรื่องนี้ทางรัฐบาลให้ความสำคัญนะคะ โดยล่าสุดทางครม.เองค่ะ ได้มีมติเห็นชอบแผนพัฒนาสุขภาพฉบับที่หนึ่งขึ้นนะคะ โดยจากเดิมค่ะจะดูแลคนไทยก็มีการเปลี่ยนให้ครอบคลุมมากขึ้นเป็นคนทุกช่วงวัยนะคะ ก็จะดูแลครอบคลุมทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุ เชื่อว่าทุกคนจะได้ดูแลในเรื่องของสภาพจิตใจที่ดีมากยิ่งขึ้น โดยแผนนี้จะเป็นแผนระยะยาว ยี่สิบ ปีนะคะ โดยจะมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สี่ ยุทธศาสตร์ดังนี้ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ส่งเสริมและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตตลอดช่วงชีวิต ยุทธศาสตร์ที่สอง พัฒนาระบบบริการสุขภาพจิตและจิตเวช ยุทธศาสตร์ที่สาม ขับเคลื่อนและผลักดันมาตรการทางกฎหมาย สังคมและสวัสดิการ ยุทธศาสตร์ที่สี่ พัฒนาวิชาการและกลไกการดำเนินงานด้านสุขภาพจิต นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มกลยุทธ์ย่อยในแต่ละด้าน เพื่อให้หน่วยงานทำงานง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้น และเข้าถึงคนทุกช่วงวัยได้จริงค่ะ สุขภาพจิตสำคัญไม่แพ้สุขภาพกายค่ะ แผนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นผลในทันที แต่เชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพใจด้วยนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆได้นะครับในเพจของไทยคู่ฟ้า ก็จะมีข้อมูลข่าวสารของรัฐบาลครับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดนะครับแล้วก็คุณออฟหทัยชนกสมมิตรก็จะแปลงคลิปอย่างเอี้ยครับมาอธิบายให้เขาได้เข้าใจง่ายขึ้นว่าตอนนี้รัฐบาลมีอะไรอย่างตีจะฝากถึงพี่น้องประชาชนกันพ้อง
เจ้า อืม เจ้า แม่น เจ้า ไปพอเรื่องของมิจฉาชีพ แหมเมาะ
ครับ
ก็คือการกดลิงก์ การส่งลิงก์มา บางคนฮู้ละว่าจะไปกดลิงก์ แต่บางทีเผลอเข้าไปกดเจ้า แต่มีวิธีแก้ไขจะเป็นจะใดไปพอได้จากคลิปนี้เจ้า
อุ๊ยพลาดกดลิงก์ปลอมทำไงดีเนี่ย
พลาดกดลิงก์ปลอมไปแล้วต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ ทุกวันนี้นะคะมีมิจฉาชีพส่งลิงก์ปลอมโดยใช้กลอุบายหลอกล่อให้เราเนี่ยกดลิงก์เข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ ซึ่งมาหลากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส คอมเมนต์หรือแม้กระทั่งช่องทางอื่นๆค่ะ สำหรับวิธีการแก้ไขเมื่อเราพลาดกดลิงก์ปลอมไปแล้วนะคะ วันนี้เรามีวิธีมาบอกกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องตั้งสติและตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของอุปกรณ์ทันที ทั้ง Wi-Fi และก็เครือข่ายมือถือเพื่อลดความเสี่ยงที่ข้อมูลของเราจะหลุดออกไปค่ะ ไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ที่ลิงก์พาเราไปค่ะ ไม่กดอนุญาตหรือว่ายินยอมจากข้อความใดๆทั้งสิ้นนะคะ ที่แจ้งผ่านมาทางหน้าจอค่ะ เคลียร์แอปพลิเคชันทั้งหมดทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้แอปแปลกปลอมเนี่ยกำลังแอบทำงานอยู่ค่ะ ตรวจสอบแอปพลิเคชันในเครื่องนะคะ ว่ามีแอปอะไรแปลกปลอมติดตั้งมาเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ คอยเปลี่ยนรหัสผ่านสำหรับบัญชีสำคัญทั้งหมด โดยเฉพาะบัญชีธนาคาร อีเมล แล้วก็บัญชีโซเชียลมีเดีย พร้อมทั้งล็อกเอาท์ออกจากระบบในทุกอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของคุณเองค่ะ เปิดการใช้การยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของอุปกรณ์นั้นๆค่ะ ตรวจสอบการเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคาร ว่ามีความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติหรือไม่ หากมีนะคะให้รีบติดต่อไปยังธนาคารทันทีค่ะ และวิธีทั้งหมดที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นวิธีการเบื้องต้น ว่าเมื่อเราพลาดกดลิงก์ปลอมไปแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องมีสติและไม่ตื่นตระหนก เมื่อเราพลาดกดลิงก์ปลอมไปแล้วค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี
อย่างแรกคุณผู้ชมตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อนเป็นอันดับแรกบ่ว่าเขาจะใช้ Wi-Fi หรือว่าใช้ข้อมูลมือถือของเขาก็แล้วแต่นะครับ
อืม แม่น
ถ้าเผลอไปกดอะไรอย่างก็ต้องปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อน
เจ้า อันนี้ง่ายที่สุดเลยเจ้า
ครับ
หรือไม่บางคน เหมือนปิดเครื่อง ถ้าปิดเครื่องได้ปิดเครื่อง
ครับ แม่น
ถอดซิมออกมาเลย
ครับอันอันอันนี้เป็นวิธีสำหรับตีเผลอไปกดลิงก์แต่ยังเฮาย้ำกันอยู่ตลอดเวลาว่าบ่ดีไปกดลิงก์ไปเลยไปเถยต้องตรวจสอบเหมือนกันนะครับว่าลิงก์เนี่ยมันมาจากที่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับกระทรวงวัฒนธรรมเปิ่นแปลงเพลงออกมานะครับเรื่องของการสร้างเอ่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อสังคมนะครับเพลงนี้ชื่อว่าไม่ต้องกลัวครับแต่สิ่งที่น่าภูมิใจครับผลงานนี่มีศิลปินล้านนาของเฮาหลายๆคนด้วยกันครับเอาบอกไว้ก่อนมีอ้อมรัตนังคนหนึ่งละ
เจ้า แม่น เจ้า เจ้า
มีครูแอดตัวครับที่ได้มาเล่นแล้วก็มาฮ้องเพลงนี้ครับเพลงนี้ชื่อว่าไม่กลัวนะครับเดี๋ยวเราไปพอผลงานเช่นนี้กันเป็นการดันซื้อสร้างสรรค์เสริมภูมิคุ้มกันสังคมนะครับกับกระทรวงวัฒนธรรมครับ
อืม
ฮัลโหล
คุณเป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลพิเศษจำนวน ห้าหมื่น บาท
จงตื่นรู้รู้ให้เท่าทันคนไม่ต้องกลัวอย่าไปหลงเชื่อคำลวงลวงอะไรง่ายได้
อย่าให้คนพวกนั้นมันมาหลอกพวกที่ประสงค์ร้าย
หากเราเป็นคนดีสักอย่างก็ไม่ต้องกลัว อย่าไปหลงกลอย่าไปหลงเหลี่ยมอย่าไปหลงตามเกมพวกนั้น เราต้องรู้ทันในทุกๆวันข่าวดังช่วยเตือนย้ำใจ
บางเรื่องเหมือนจริงแต่อาจจะไม่จริงบางสิ่งก็เนียนไม่ไหว ก่อนตัดสินใจเช็คดูให้ดีความจริงมันเป็นเช่นไร
โลกนี้มันซับซ้อนมันช่างไร้ระเบียบคนเลวๆมากมายมันก็พร้อมจะเหยียบอย่าตกเป็นเหยื่ออย่าไปหลงคำชวนเชื่อไม่มีใครช่วยเหลือและอาจจะโดนกินเรียบ
รู้เท่าทันสติรู้เท่าทันความคิดรู้ทันเจตนารู้นัยยะแอบแฝงหยุดและยั้งความคิดยั้งมือยั้งใจอย่าให้ใครทำร้ายอย่าให้ใครทิ้งแท้
จงตื่นรู้รู้ให้เท่าทันคนไม่ต้องกลัว
อย่าไปหลงเชื่อคำลวงลวงอะไรง่ายได้
อย่าให้คนพวกนั้นมันมาหลอกพวกที่ประสงค์ร้าย
หากเราเป็นคนดีสักอย่างก็ไม่ต้องกลัว
เงินทองมากมายได้มาง่ายได้ให้จำไว้เลยนะสงสัย ตุรจี้มาตุรจี้ไปอย่าเห็นแก่เงินล่อใจ
และถ้าต้องโอนเงินไปให้ใครเพื่อไปตรวจสอบอะไร อันนี้ชัดเลยใช่แน่ๆเลย มิจฉาชีพแน่นอน
รู้ทันเจตนาคนที่ประสงค์ร้ายมันจะส่งผลเสียอย่าเชื่อใครง่ายๆคิดไตร่ตรองดีๆฟังคนอื่นเขาบ้างอย่าคิดเองคนเดียวลองฟังคนข้างๆ
หาเงินมาแทบตายแต่ละบาทกว่าจะได้แล้วทำไมตอนจ่ายจะต้องโอนง่ายๆคิดสิคิดสิคิดอย่าโดนหลอกให้อายอย่าเชื่อที่ใครแชร์อาจรู้ตัวเมื่อสาย
จงตื่นรู้รู้ให้เท่าทันคนไม่ต้องกลัวอย่าไปหลงเชื่อคำลวงลวงอะไรง่ายได้อย่าให้คนพวกนั้นมันมาหลอกพวกที่ประสงค์ร้ายหากเราเป็นคนดีสักอย่างก็ไม่ต้องกลัว จงตื่นรู้รู้ให้เท่าทันคนไม่ต้องกลัวอย่าไปหลงเชื่อคำลวงลวงอะไรง่ายได้อย่าให้คนพวกนั้นมันมาหลอกพวกที่ประ สงร้าย หากเราเป็นคนดีสักอย่างก็ไม่ต้องกลัว
อันนี้เป็นเพลงจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ เพลงชื่อว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ปลุกพลังคนไทยสู้ภัยสื่อครับก็
ม่วนขนาด
เนาะอย่างน้อยคือผมว่าแหมน้อยท่อนฮุกน่าจะติดปากได้ละ
แม่นแล้วเจ้า
ครับ
ก็ไปหาฟังกันได้เนาะตอนนี้น่าจะปล่อยใน YouTube แล้ว
YouTube ครับ
เจ้า ไปพอเรื่องของวัฒนธรรมเจ้าเปิ้นบอกว่าตอนนี้วัฒนธรรมบ่ใช่เรื่องเก่าแล้วเนอะแต่มันคือพลังใหม่ที่จะมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจได้ไปพอได้จากคลิปนี้เจ้า
วัฒนธรรมไทยไม่ได้อยู่แค่ในพิพิธภัณฑ์ ไม่ได้มีแค่ตอนสงกรานต์หรือใส่ผ้าไทยวันศุกร์ วัฒนธรรมคือตัวตน ที่เราใช้เล่าเรื่องสู่โลก คือพลังสร้างเศรษฐกิจที่ไม่มีวันหมดอายุ กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมปรับโครงสร้างใหม่แยกภารกิจชัดเจน พร้อมส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดความซ้ำซ้อน และขับเคลื่อนวัฒนธรรมไทยสู่เวทีโลก ถ้าคุณเชื่อในพลังของศิลปะความคิดสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมไทย ถ้าคุณอยากใช้ความคิดทักษะและพลังของคนรุ่นใหม่ เพื่อสร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้ประเทศ ทีมใหม่ไฟแรงที่รวมคนรุ่นใหม่หัวใจวัฒนธรรมมาร่วมเปลี่ยนวัฒนธรรม ให้กลายเป็นพลังเศรษฐกิจไทย มาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลง เราขอชวนข้าราชการหัวใจวัฒนธรรม ที่มีไอเดียพร้อมลุยมาร่วมเปลี่ยนวัฒนธรรม ให้กลายเป็นพลังเศรษฐกิจไทย เราพร้อมให้คุณโตไปพร้อมกับงานที่สร้างประเทศ
วัฒนธรรมบ่ใจเรื่องเก่าจากนี้ต่อไปครับวัฒนธรรมก็จะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเฮาได้ครับด้วยการเอาวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของเฮาเนี่ยอย่างที่บอกว่าการกินการแต่งตัวไอ้ประเพณีวัฒนธรรมอีมัน
แม่น
มันได้หมดเลยครับที่คือต้องต้องนำเสนอในสิ่งที่ต่างประเทศเป็นแบบมี
อืม
เปิ้นถึงจะได้แบบสนใจว่าเออบ้านบ้านเราไม่มีเรามาดูบ้านคุณอย่างเงี้ยครับจะได้แบบ
แม่น
มาหันมาพอแล้วมาชื่นชมกันตัว
แม่นแล้วเจ้า
ครับ
ช่วยกันส่งเสริมวัฒนธรรมไทยเฮาให้ไปไกลได้ถึงระดับโลกเขาก็จะได้ปิ๊กมาก็คือเป็นเศรษฐกิจดีขึ้นนั่นเองนะเจ้า
ทั้งหมดทั้งเสี้ยงนี่คือรายการข่าวดีประเทศไทยครับปะกันวันละสองรอบครับ ตอนเมื่อตอนบ่ายสองโมงเกิงแล้วก็บักคืนก่อนนอนก็พอกันได้ดิจิทัลทีวีหมายเลข สิบเอ็ด ครับ วันนี้เวลาเสี่ยงแล้วครับ ผมเอกนรินทร์ใจมโนครับ
ค่ะเจ้านัสปัญญาพร้อมทีมงาน เอ็น บี ที เจียงใหม่และท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ